สวัสดีครับ ผมอาจาก Warantier นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องทำไมถึงเทรดแพ้บ่อยนะครับ แล้วควรแก้ยังไงดี อย่างแรกนะครับ ผมต้องบอกกันว่าการเทรดแพ้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แปลกหรือผิดพลาดอะไรนะฮะ แต่เป็นเรื่องที่เราต้องรู้จักแก้ไขพัฒนาและปรับปรุงนะครับ เพราะถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขไม่พัฒนาสุดท้ายนะครับ เราก็จะเทรดแบบเดิมทำให้เราเทรดขาดทุนแล้วก็แพ้ในที่สุดนั่นเอง วันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้นักเทรดส่วนใหญ่นะครับเทรดแพ้ อย่างแรกนะครับจุดเข้าออเดอร์นะครับเข้าโดยไม่ได้ดูโครงสร้างราคาหรือเทรนกราฟหรือโซนราคาเลย เช่นกราฟเป็นเทรนขาขึ้นแต่เราเข้า sell เราเข้า buy นะครับใกล้กับแนวต้านหรือ supply zone ส่วนกราฟนะครับคิดว่ากราฟจะลงเราดัก sell นะครับ แต่กราฟนะครับก็ยังขึ้นไปต่อนะครับสุดท้ายทำให้เราขาดทุนแล้วก็พอร์ตแตกในที่สุดนั่นเอง ผมยกตัวอย่างกราฟมาให้ดูนะครับด้านขวามือนะฮะเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าถ้าเราเข้า buy ใกล้กับแนวต้านหรือ supply zone หรือเรา sell ใกล้กับแนวรับหรือ demand zone มันบ่งบอกอยู่นะครับว่าโอกาสในการทำกำไรเนี่ยค่อนข้างยากและแทบเป็นไปไม่ได้นะครับถ้า volume ซื้อขายในช่วงนั้นไม่ได้เยอะหรือมากพอนะครับผม เพราะสุดท้ายเนี่ยกราฟนะฮะหรือราคาเนี่ยก็จะกลับมาวิ่งอยู่ในกรอบโซนเดิมนั่นเอง วิธีแก้นะครับผมแนะนำให้ดู ราคาปัจจุบันเป็นหลักนะครับผมว่ามันอยู่ใกล้กับแนวไหนโซนไหนนะครับผมแล้วก็ออเดอร์ไหนนะครับได้เปรียบในการทำกำไร ดูก่อนออกทุกครั้งนะครับไม่ใช่กดไปนะครับเดี๋ยวก็กำไรไม่นะครับไม่ใช่นะครับผม ถ้าเทรดแบบนี้นะฮะกดไปนะครับสุดท้ายจะทำให้คุณขาดทุนแล้วก็แพ้ในที่สุดนั่นเอง ต่อไปครับคือความรู้นะครับรู้หรือยังครับว่าคู่ที่เราเทรดเนี่ยตอนนี้เป็นเทรนอะไรชอบวิ่งแบบไหนนิสัยของคู่นี้เป็นยังไงเหมาะกับการเทรดแบบไหนแล้วข่าวของคู่นี้มีช่วงไหนบ้างแล้วอะไรล่ะที่เป็นปัจจัยส่งผลให้กราฟ วิ่งไปทิศทางไหนเทคนิคในการทำกำไรที่เหมาะสมกับคู่ของเราการบริหารพอร์ตและความเสี่ยงการแก้ปัญหาหรือว่าโซนราคาจุดเข้าออเดอร์เรารู้หรือยังครับผมถ้ายังไม่รู้ครับผมแนะนำนะให้รู้ให้เรียนรู้แล้วก็พัฒนานะครับผมเพราะความรู้เหล่านี้เนี่ยจะต่อยอด ในการเทรดของเราเนี่ยให้เราทำกำไรได้ดีขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงในการขาดทุนรวมถึงการที่เราจะเทรดแพ้เนี่ยแทบจะน้อยลงไปด้วยนะครับผม วิธีแก้ก็คือเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนนะครับ เทคนิคครับหรือเทคนิคข้อนั่นเอง กลยุทธ์ในการเทรดทำกำไรเช่นสายเทรดสั้นนะครับ sniper scalping day trade หรือว่า run trend วิธีใช้ indicator ที่ถูกต้องหรือรูปแบบ pattern ของกราฟนะครับรวมถึงการทำ price action นะเหล่านี้นะครับผมเทคนิคเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆครับในการเทรดเพราะจะเป็นตัวช่วยในการทำกำไรให้เราได้เยอะมากๆนะครับผม แนะนำนะครับว่าให้เรียนรู้ในทุกรูปแบบเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเอามา adapt ในหน้างานจริงได้เยอะมากๆนะครับ 4 จิตใจข้อนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับในการเทรดนะ เพราะนักเทรดหลายคนนะครับ เวลาที่เทรดแพ้เนี่ย เพราะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เวลาเทรดได้เนี่ยชอบเกิดความโลภนะครับ เวลาเทรดเสียเนี่ยชอบโมโหหัวร้อน หรือเวลาผิดทางเนี่ยไม่ชอบ cut นะครับ ปล่อยลาก พอคิดว่ากราฟเนี่ยจะกลับมาในที่สุด หรือมาตัดสินใจ cut เนี่ยในตอนที่ติดลบเยอะไปแล้วนะครับ คิดว่ากราฟคงไม่กลับมาแหละ cut ดีกว่านะฮะ มันก็เยอะบางทีนะครับโดนลากจนพอร์ตแตกไปแล้ว ทำให้เรานะครับเทรดขาดทุนและเทรดแพ้ในที่สุดนั่นเอง และจะเกิดคำว่ารู้เงี้ย cut แต่แรกกว่า รู้เงี้ยเทรดได้กำไรแล้วพอดีกว่า อย่าให้เกิดคำเหล่านี้ขึ้นครับผม วิธีแก้นะครับ ฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งนะครับผม เราต้องยอมตัด ตั้งแต่น้อยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ สมมติว่าวันนี้เรามีเงิน 100 บาทใช่ไหมฮะ เรายอมเสีย 5 บาท 10 บาท ยอมเสียที่ 50 80 90 หรือ 100 นั่นเอง ตรงนี้ครับผม เราเนี่ยเป็นคนบอกได้ดีที่สุดครับว่าเราจะควร ทำแบบไหน ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าผมเจอค่อนข้างบ่อยนะครับ Overlot หรือ Overtrade นะฮะ โดยไม่ได้ดูขนาดทุนของพอร์ตเลย และความเสี่ยงของพอร์ตที่รับได้เนี่ย ก็ไม่ได้ดูเช่นกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ คนเทรดส่วนใหญ่เนี่ย ขาดทุนเพราะเรื่องนี้เยอะมากๆนะฮะ แต่ผมยกตัวอย่างนะครับว่า ทุนพอร์ต 100 เหรียญแล้วกันนะฮะ เทรด 0.1 0.5 นะฮะ แล้วก็รัวหลอดอีกต่างหากนะครับ เบิ้ลนะฮะ เทรดได้ไม่หยุดนะครับ ก็ overtrade ไปแล้ว วิธีแก้นะครับผมปรับเปลี่ยนการเทรดนะครับ แล้วก็เทรดให้เหมาะสมครับ ขนาดทุนกับขนาดพอร์ตของเราด้วยนะครับผม วิธีแก้ง่ายๆนะฮะ มันอยู่ที่ใจของเราแค่นั้นเอง ข้อ 6 นะครับ การบริหารพอร์ตหรือว่า Money Management นะครับผม หรือว่า Risk Ratio Reward นะครับ ข้อนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ ถ้าเกิดไม่อยากเทรดแพ้บ่อยแล้วก็ไม่อยากขาดทุนนะฮะ แนะนำนะครับว่าให้บริหารพอร์ตและความเสี่ยงนะครับ เพราะจะทำให้เราขาดทุนมากกว่ากำไร เพราะถ้าเราไม่บริหาร ให้ดีนะครับ หรือไม่มีระบบเทรดที่ดีเนี่ย ให้เหมาะกับตัวเรานะครับ ยิ่งเทรดแบบกล้าได้กล้าเสียเนี่ย จะเป็นในรูปแบบการเทรดการพนันเลยนะ มีเท่าไหร่ใส่หมดจนลืมระบบเทรดของเรา ทำให้เทรดแพ้และขาดทุนในที่สุดนั่นเอง วันนี้นะครับผมก็ลองนำเรื่องเหล่านี้ครับไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาดูนะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับผม อาจจะทำให้การเทรดของเรานะครับ ดีขึ้น ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยเทรดชนะได้บ่อยขึ้น จำนวนการแพ้เนี่ยน้อยลงนะครับผม หรือว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะฮะ หรือการเทรดแบบไหนนะครับผมในการทำกำไร ทักหาพวกเราได้เลยนะครับผม